ค่ะขอต้อนรับสู่ เราเพิ่งเห็นว่าเขางดเยี่ยมมาทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเป็นโซน โซนหอให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเราอาจถ้าเขาเปิดเราอาจจะทำเป็น อี พี แยกเหมือนห้องสมุดก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราไป โซนหอพักกับโซนโรงอาหารกันดีกว่า นี่ตรงนี้จะมีป้ายรถเจม ป้ายหอเอฟอยู่ โอเค เรากลับมาอยู่กัน มุมกล้องอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยเพราะว่ากล้องเรามันร้อนเหลือเกิน เอาเอาโทรศัพท์มาใช้แทน อันนี้ก็จะเป็นโซนหอ F นะ ก็จะอยู่ติดกับโรงอาหาร ดี หนึ่ง นั่นเอง อันนี้จะเป็นโซนหอ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง มันจะมีหอหอ F เข้าไปอีก แล้วก็ตรงฝั่งนี้จะเป็น เอฟ สี่ ที่อยู่แบบใกล้ๆป้ายรถเจมหอ F นั่นเอง ก็ค่อนข้างร่มรื่นนะ โซนนี้จะเป็นโซนหอหญิงหมดเลย แล้วเดี๋ยวโซนข้างใน โซนข้างในเลี้ยวเข้ามามันจะเป็นโซนแบบ โซนหอสักทอง หอนานาชาติ คือหอหอ F เนี่ยจะเป็นหอสำหรับแบบปีหนึ่ง แต่ถ้าสมมติเป็นปีสองขึ้นไปอ่ะ เราคิดว่าน่าจะแบบมาจองเป็นพวกแบบสักทอง พวกหอนานาชาติ หอจีนตรงฝั่งนู้นซะมากกว่า แต่เพื่อนเราตอนปีหนึ่งอ่ะก็เหมือนว่า จองหอสักทองได้อยู่นะ ต้องติดตามในเพจของหอ หอพักของมอ แล้วก็ตรงข้างหลังหอ เอฟ สี่ มันจะมีสนามบาสด้วย ตอนเย็นก็จะมีคนมาเล่นอยู่ ตรงเนี้ยก็จะมีแบบลานกว้างๆแบบตอนปีหนึ่งอ่ะมันเคยจะเป็นจุดรวมพลอยู่เวลาเราจะแบบไปทำกิจกรรมตรงลานดาว อะไรเงี้ย เออ ถ้าแบบเป็นของปีหนึ่งเขาก็จะแบบมาลงมาตรงนี้ตรงปีเรานะ อันนี้ก็จะเป็นหออีกเหมือนกัน เอฟ ห้า อ๋อ อันนี้หอ เอฟ ห้า ก็จะมีหอ หอฝั่งเนี้ยจะเป็นโซนสักทองละ ตอนแรกมันมีกาแฟมวลชนอยู่ แล้วก็ นี่อันนี้จะเป็นหอ เอฟ หก เราก็งงกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตอนปีหนึ่ง ไม่มีลานจอดรถ แล้วโซนเนี้ยจะเป็นหอนานาชาติ จะมีมินิมาร์ทอยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็ตรงเนี้ยเขามีให้ยืมจักรยานด้วยนะ จะอยู่ใต้ F นี่จะอยู่ใต้ เอฟ หก ตรงนี้ เนี่ยหอพักมันก็จะแบบประมาณนี้แหละ เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่มันก็แบบเป็นหอหญิงก็หอคล้ายๆกันหมดเลย อยู่รอบ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปโซนโรงอาหารดีหนึ่งอืมเราว่าเราเหมือนเราเคยถ่ายคลิปไปแล้วนั่นแหละ แต่ว่าเราทำเป็นคอนเทนต์พาไป <sighs> หอบ ใช้ออกซิเจนไม่ทัน อืม แต่เราแบบพามารวมในคลิปนี้อีกทีหนึ่ง ดอกไม้สวยมาก นี่เราเข้าโซนโรงอาหารดีหนึ่งมาแล้วมีน้องดินดิน ยืนรอเราอยู่ด้วย เราเข้ามาในโซนดีหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเราเข้ามาเป็นทางด้านหลังก็คือ ด้านหลังโรงอาหาร เดี๋ยวเราก็เลยจะพาไป ดูคร่าวๆของตึกเรียน เอส เจ็ด ซึ่งมันจะเชื่อมกับหอ F ซึ่งเป็นตึกที่เราเคยไปซ้อม จริงๆเราเคยใช้ซ้อมลีด เราเคยใช้ไปเรียนตอน เอ่อ ไอ อี ตอนที่เพิ่งจะเข้าปีหนึ่งใหม่ๆ ไปสอบ ประมาณนี้ หลายๆคนเข้ามาก็คงจะได้ยินว่าคำว่าเนินนรกใช่ไหม มันคือเนินนี้นั่นเอง มันคือเนินที่เชื่อมจาก ดี หนึ่ง ไปลานดาว ซึ่งตรงเนี้ยเออมันยังเป็นราบแต่จริงๆอ่ะมันค่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นตรงนู้นอะ เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะชันแบบชันมาก แล้วตอนที่ ตอนที่ทำกิจกรรมตอนปีหนึ่งอะเราต้องมาแบบเข้าแถวตรงนี้ แล้วก็ขึ้นทางนี้ไปโพลานดาว ซึ่งแม่งโคตรเหนื่อย ตอนนี้เราก็อยู่ทางเชื่อมแล้วนะ นี่ตรงข้างหลังเรามันก็จะเป็นทางเข้าศูนย์อาหารดีหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยถ้าทางตรงข้ามกันอะมันก็จะเป็นทางเข้าไปตึก ตึก เอส เจ็ด เหมือนกัน ซึ่งถ้า ถ้าเดินมาจาก ดี หนึ่ง ก็จะเชื่อมไป เอส เจ็ด ได้ประมาณนี้ มันก็จะเป็นทางเชื่อมนี้ เชื่อมปึ๊บมาทางนี้ ซึ่งเป็นตึก เอส เจ็ด แล้วตึกนี้ก็เป็นตึกที่เราเคยมาเรียนเหมือนกัน เป็นตึกที่เรามาดูอาจารย์ใหญ่นั่นเอง ของคาบอนาโตมี ได้เข้ามาครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วเราก็ไม่ได้เข้าอีกเลย พูดเลยว่ามาอยู่ที่นี่คือน่องน่องไม่โตก็หอบ <laughs> ตอนแรกอะเราจำได้เลยตอนที่เรามาถึงที่นี่แรกๆแล้วเราต้องขึ้นแบบเดินขึ้นเนินแล้วที่เราอยู่ลำดวนอะเราจะต้องเดินไกลอะจนกว่าจะมาถึงเนี่ย <laughs> วันแรกอะเราจำได้เลยวันแรกอะยาดมยังเอาแบบเอาเราไม่อยู่อะ <laughs> แล้วพอแบบเราค่อยๆอยู่ที่แบบอยู่ที่นี่ไปมันก็เริ่มเออซึมซับนิดนึงนิดเดียว อืม นี่เราเดินขึ้นมาถึงตึก เอส เจ็ด แล้วให้ดูข้างนอก นี่ข้างนอกมันก็จะประมาณนี้ เขาน่าจะยังไม่ให้เข้าข้างใน จริงๆตรงเนี้ยมาถ่ายรูปก็สวยนะ นี่เขายังไม่ให้เข้าจริงๆด้วย ตรงที่เราเคยมาถ่ายรูปก็จะเป็นโซน เนี่ยโซนบันได โซนตรงนี้แล้วก็มันจะมีมีข้างบนตรงนู้นก็ถ่ายสวย นี่ก็ร่มๆ นี่ที่เราบอกว่ามันจะมีทางเชื่อมเข้ากับตึก F นี่เราจะเดินย้อนกลับไป ดี หนึ่ง มันก็จะไปอยู่หน้าตึก F นะพอดี ถ้าใครอยู่ตึก F ตรงเนี้ย แล้วเรียน เอส เจ็ด ก็คือสบายเลย <laughs> ไม่ต้องตื่นเร็วมาก เพราะว่าตึกเรียนอยู่ข้างหลังนี่เอง เดี๋ยวเราไปดูข้างในโรงอาหาร ดี หนึ่ง กันเลยดีกว่า อยู่ข้างหน้าเรานี่อืมเราก็อยู่ข้างหลังโรงอาหาร ดี หนึ่ง แล้วกลับมาทางเดิมเมื่อกี้เลย เรากลับมาอยู่ทางเชื่อมเดิมอีกแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้นข้างล่างก่อน มันจะได้ไล่ขึ้นมาทีละชั้น จริงๆเราเข้า ดี หนึ่ง ทางนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะมีมีชั้นล่างลงไปอีก ก็คือจะเป็นมินิมาร์ทอันนี้ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นที่มีมินิมาร์ทอืมแล้วก็จะมีร้านกาแฟมวลชน จริงๆชั้นเนี่ยมันก็จะเป็นห้องพวกสำนักงานอะไรอย่างเงี้ย โซนเนี้ยจะเป็นแบบโซนสำนักงาน มันมีตู้กดน้ำมินิมาร์ท แล้วก็นี่จะมีร้านล้างรูปด้วยนะ แต่แบบไม่รู้ว่าเขาปิดไปหรือยัง แล้วมันก็จะมีธนาคารอยู่ตรงนี้นี่ชั้นล่างเขาก็จะมีแบบโต๊ะให้มานั่งทำงานได้นะ ในมวลชนก็มีโต๊ะให้ทำงาน เอาไปขึ้นข้างบนกันดิมันมีป้ายรถเจมอยู่ตรงนู้นด้วย ข้างบนก็จะเป็นแบบโซนโรงอาหารเลย ร้านเยอะมาก แต่มันไม่ค่อยเปิดหรอกเพราะว่าโควิด นี่มีร้านขนมด้วย อ๋อ ร้านโยเกิร์ต ที่ร้านโยเกิร์ตร้านโปรด อร่อยมาก มันก็จะมีห้อง ห้องสมุดที่เชื่อมต่อทางนี้ไปแต่ว่าเขาไม่ให้เข้า มันน่าจะยังปิดอยู่ อืม ทางนี้ก็จะเชื่อมเป็นห้องสมุด แต่จะลงไปดูข้างล่างมันจะมีห้องที่เขาสร้างใหม่ไว้แบบเป็น working space อยู่ข้างล่าง แต่คิดว่าก็น่าจะปิดเหมือนกันปิด นี่จะเป็น learning space ที่เขาสร้างใหม่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเห็นข้างในหรือเปล่า นี่จะเป็นห้องประมาณนี้ ไว้มาทำ vlog แยกน่าจะดีกว่า จริงๆ space ตรงเนี้ยตรง ตรงข้างหน้าห้อง working space อะก็แบบมานั่งชิลมาคุยงาน จริงๆมาถ่ายรูปก็ได้นะ มันก็ร่มรื่นดีอยู่แหละ อันนี้ก็เป็นทางเชื่อมเมื่อกี้จาก ดี หนึ่ง ไปตึก เอส เจ็ด ไปหอ F ก็ไปทางนู้นได้ ค่ะ อี พี นี้ก็จบประมาณนี้เนาะ จะเป็นโซน ดี หนึ่ง โซนหอหญิง หอ F แล้วก็ศูนย์จีน เออ แล้วก็หลายๆที่ที่ยังปิดอยู่ ก็ดูก่อนว่าเราจะมีเวลาว่างมาถ่ายไหมนะ ก็เออคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปไหนอีกก็ฝากติดตามได้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ถ้าคลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย